อ่าสวัสดีท่านเศรษฐีโคคาโคล่า สวัสดีเด็ก สวัสดีกับท่านเศรษฐีโคคาโคล่า สวัสดีนุ้ย มีเรื่องอะไรเลย เดือดร้อนเลยสิ อ่า พอดีเมียกะไก่ ฮัลโหลกะไก่ แม่กะไก่ เพราะว่ามาเบิกตังท่านเศรษฐีสัก ห้าพันคน ไปเยี่ยม ผมไม่มีปัญหา ได้ อืม ตามนั้น ท่านเศรษฐีจังมีเมตตากรุณามุทิตาเหลือเกิน แต่ทำไมมันใกล้พร้อมๆกัน กับไม่ทราบเหมือนนัด นักผมว่า ผมนี่ไม่ไปหาใครเลยผมไปแต่งกักนี่ มากว่าว่าไงแต่งกัก ไปลองคาราโอเกะว่า เมียก็ไม่ไปแม่ก็ไม่ไป โอ้ลูกเอา นี่เดือดร้อนอะไรนี่ ผมมา ไม่เบียร์เจอเหล้ากับไว้เจอห้องจะกลม โอ้ อ่าต่อไปถูก ให้ฟรีๆเลย ให้เอาไปซื้อหงส์เรื่องหนึ่งกลม จานเดดี้จ้ามปันหน้าเลย อ่าไอ้เหล้าเหล้าหงเนี่ย ชี้ที่ตรงไหนแล้วมันไม่ทะลึ่งชี้ตัวหงชี้ที่ตรงไหนไม่ทะลึ่ง ลองอ่านดูลองชี้มันดิ ชี้แล้วไม่ทะลึ่ง ชี้ตัวหง จงตัวไอ้จ้า ชี้หางหงจงหางไอ้จ้า ชี้ตีนหง จงตีนไอ้จ้า ชี้ กี้หงจงกี้ไอ้จ้า ชี้ที่ตัวหงจงที่ตัวไอ้จ้า ถ้าลึงเป้ชี้ตรงไหนไม่ลึงวะ ชี้ กี้หงจงกี้ไอ้จ้า ชี้ ใจหงจงใจไอ้จ้า ชี้ตรงไหนไว้เด็กไม่ได้ลึง คิดแลดีดี ชี้ตรงไหน ว่าชี้ตรงไหนก็จะลึงเป้กับจานเจตี้ ยอมใช่ไหม หรือไม่ยอม กับยอม ชี้ ตรงไหนก็ทะลึ่ง กับไม่รู้ว่าชี้ตรงไหนเดี๋ยวไม่จะลึงถ้ายอมนี่คือ เราไม่ซื้อเหล้าให้กินนะอดเข้าใจไหมตามกติกา กับผมอยาก อยากจะยอมยอมเพื่อเอาความรู้กับจานเจตี้ ชี้ที่หงบินหงมันบิน ชี้หงบิน ชินหงบี ไม่จะลึงจริง สุดยอดจันเด็ก เอาไปหกสิบบาท เอาขอบคุณกับกายได้กับ รางวัลปลอบใจเอาไปซื้อเหล้าขาว กับขอบคุณครับ อย่ามาเด็กมาเจอเหล้าขาวก่อน อ่าขอบคุณสำหรับเบียร์ปันที่ท่านเศรษฐีได้หยิบยื่นให้ลูกจ้างอย่างกับผม อาจารย์เศรษฐีที่เมียห้ามเหมือนนางเจ้าเตย เอาไปจองปัน ตาถึง กับ เท่งมีเมียใช่ไหมกับ รักไหมกับเมีย ก็ รักกับปนันนะครับ เพราะว่าเมียมันแรงแล้วว่ามันรักเราแต่ว่าการกระทำบางทีมันเหมือนกับไม่รัก เป็นยังไงเล่าให้ฟัง คือบางทีมันต้มไก่รักตัว กามันกินกับลูกมันสองคน เราลบมาแต่กินเหล้า อาทีมันเลือกไว้ให้ก็มีแต่ กีมินกับไกล เออกับปอกี้ไก่ ที่เลือเลือกไว้พวก แต่ว่ามันแรงทุกว่าเจ้ากับ ว่ามันรักกับพี่เตง แต่ว่าการกระทำมันเล่เล่แหละเหมือนกับส่วนต่าง โอ้ น้อยใจกามีมั่ง แล้วเท่งนี่เรียนจบอะไร ผมจะปอที่ เรียนสูงกับเรียนต่ำเนี่ยแต่เท่งว่าอะไรดีกว่า ผมว่าเรียนต่ำดีกว่าทำไม เรียนสูงมัน ต้องขึ้นเอาแต่ว่าลูกต่ำต่ำนี่คือปลิดเอาใต้ก้นก็ได้ อีกใกล้ได้ก็อายกับอยู่ต่ำต่ำ โอ้ <laughs> เออพูดดีพูดดี เอาไปห้าร้อยกับขอบคุณกับตานตี้ ที่มีเมียเหมือนนางงามจักรวาลเอาไปสองร้อยกับก็
อุ้ย พี่เศรษฐีทำไมตดเหม็นจังอะคะ ตดเหม็นเหม็น
อ่าพอดีเจริญอาหาร ทำไมคนเราตดเหม็นเท่งลองบอก บอกเมียเราไปสิ อาการที่คนเราตดเหม็น
ทำไมคะเท่ง
ก็เพราะว่าคำว่าตดนี่มันมีทั้งตัวโดและตัวโด ตอก็เหม็นดอก็เหม็น
อ๋อทั้งสองอย่างเหม็นหมด
กับ ถูกต้อง ตอบได้ใจเท่งเอาไปหนึ่งพันกับขอบคุณกับจานเตี้ยผู้ตีใจบุญให้ล่อมันกับต้นรามตีปิตัก โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจ <laughs>
อ่าสวัสดีกับจานเด็ดที่ขอบพระคุณสำหรับเราข้าววันนี้ เต็ง
เลย
กูรับบ้านก่อน กูไปกูไปจัดเมียก่อนกูไปรับเมียก่อน เมียมันนอกใจกู
เมียมึง
เออ
เออเมียหนูน้อยนอกใจหนูน้อย
กับจันเดดี้
เออยังไงอะ
คือมันนอกผมแต่คือว่ามันไปนอนบ้านพี่เจ้ามัน
ลำไปจริงไหม
มันมก มันไม่ได้ไปนอนมันพี่เจ้ามัน
นอนได้
ไม่โดยนอนกับใคร
แล้วมึงโลภเรือ
แต่พอพี่เจ้ามันนอนกับกูว่าเจ้าเจ้าไม่เจ็ดแม่อย่างนี้ อย่างนี้ต้องเคลียร์
โอ้โลโก้เออตกลงเมียหนูน้อยมันไปนอนกับใครอะที
ไอ้มันเมานี่กับ
มามีอะไรอะหนูน้อยมันกระดุน หัวมันก็นอนกับพี่เจ้าเมีย โกรธอะไรเมีย หัวมันก็เจ้าจู้ โอ้ กับ
แล้วเมียหนูนุ้ยก็นอกใจเลยคะเท่ง
ก็ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจที่แต่ช่วงนี้เราเบื่ออาหารมากเลย กินอะไรก็ไม่ก็ได้ ไอ้คนใช้ที่บ้านทำกับข้าวก็ไม่ค่อยโดนใจ แกงปลาไหลกับจานเดียวที่ แกงปลาไหลรับรองอร่อย สุดยอดเนื้อคือมาสุดยอดปลาคือไหล โอ้สุดยอดเนื้อนี่คือมา สุดยอดปลาไหล โอ้ แต่เราไม่กล้ากินหมา แต่ก็อร่อยกับมา
คะ
กับ
เล่านิทานให้ฟังสักเรื่องไหมคะ ได้ข่าวว่าเท่งมีนิทานเยอะแยะ
อ่ากับ เออเออเออเอานิทานสักเรื่องนี้สนุกสนุก เดี๋ยวถ้าเล่าถูกใจแล้วให้สักหมื่น เจ๊งกับตันเดตี้อืมถ้าเมียเราขำได้ เอาไปเลยหมื่น
พี่เศรษฐีจังน่ารักอะไรเช่นนี้ เอาอกเอาใจเมียทุกอย่าง อืม
กับ เมียจานเดตี้จังงาม จริงๆอ่ะ เอาไปห้าร้อยกลับกลับ พอนิทานสักเรื่องนิทาน ตลกตลก เอ่อ การละครั้งหนึ่งกับตานเตตี้กับก็มีเตตี้อยู่คนก็เหมือนตานเตตี้ แต่ว่ามาในยุคโควิดนี่คือธุรกิจล้มละลายเจ๊งกระบง อ๋อกับ แต่ตานเตตี้นี่คือสบายไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้ที่ผมเล่นนี่คือเตตี้คนนี้มีปัญหากับชีวิต ก็เลยว่าขึ้นไปบนตึกอาจัน เดินขึ้นตึกอาจารย์เพื่อที่จะโดดลงมาเอาหัวมงลูก อ่ากล้าตัวตาย แล้วว่า เป็นหนี้เป็นสินธนาคารรุงรังเสียหมด ไม่มี จิตใจ ก็เลยขึ้นทำตาไว้โดดตึกแล้ว พอก้มแล่มาข้างหลังเห็นคนคน ใครอะ เห็นผู้ชายคน แก้หนังร่องกลางนี่คือว่ากาดหมด อ่าเลือดเต็มก็รอก โอ้ทั้งสองกลางนี่กาดหมด เหลือแต่ข้อศอกนะคะเท่งกับ ที่นี่ท่านเศรษฐีก็สงสัยว่า คนคนนั้นแก้นจะกลางไม่มีแต่ทำไมถึงมีความสุขกับชีวิตเหลือเกิน เดี๋ยวเต้นรำอยู่กับ คนแขนด้วนเต้นรำกับ ท่านเศรษฐีก็แกเดินลงมาจากตึกอาจารย์เพื่อมาถามว่า มาจะคิดถามว่าคุณคุณคุณ เป็นอะไร ทำไมแขนไม่มีตะก้างแต่ยังมีความสุข แล้วเขาตอบว่าไงเต็ง ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันบอกว่ามันไม่ได้มีความสุข แล้วก็เป็นไรคะเท่ง คือว่าหมดกันร้อนมันก็ปลักก้อยทีนี้ไม่เตะเอามือไหนมาเกาเกาไม่ได้ก็ต้องเตียวเต้น กูลิงกูติ้งอยู่แบบนั้นนะ
อ๋อเลยคะ <laughs> ตลกจังค่ะเท่ง
ครับ เอาไปมือหนึ่งไอ้ละก้า มีอีกเรื่องไหมครับมีหลายเรื่องครับ